อยู่เดี๋ยวนี้เลยไอ้ตาสองสี ดูดูดูตาสองสีดูตาสองสีดูดูดู
แม่ครับ ผมขอนอนด้วยครับ
แม่จะนอนแล้วออกไปเลยออกไปเลยไม่ให้ใครเข้ามาเลยไม่ให้ใครเข้ามายุ่ง อย่านะอย่านะอย่ามายุ่งนะ มายุ่งนะ ยุ่งเลยนะ ต้องเลย ดูซิมันจะทำยังไงดูแส เดี๋ยวมันจะทำยังไง อืมอืมอืม อาละวาดมันอาละวาด ขึ้นไปถูหัวเตียงแม่ ไปเลยไปเลยดูน้องต่ายแม่ อืม น้องต่าย ลงมาเลย ดูนมย้อยเลยเนี่ยดู พุงพุ้ยเลย <laughs> เฮ้ย พุงพุ้ยเลย อย่านะอย่านะอย่านะมันจะขึ้นมาบนหมอนแม่ไม่รู้เป็นยังไงแมวพวกนี้ชอบมันเหยียบย่ำหมอนแม่ ไปเลย เลยไม่ต้องมานอนเลยตรงเนี้ยไม่ต้องมานอนเลย ต้องเลย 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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้หยุด หยุด เอ้ย
<laughs> ต้องเลย ดูดูดูมันจะกระโดดใส่ไปไปจะจะไม่ได้อย่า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 มายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง <laughs> เฮ้ยมันสบตาแม่เมื่อกี้นี้มันจะกระโดดใส่ <laughs> นู่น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 ทางล่างมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วทางล่าง แม่ปิดไฟแล้วนะเนี่ย เปิดแฟลชเปิดแฟลช ไอตัวนั้นยุ่งอะไรน่ะตัวนั้นยุ่งอะไรอ่ะ อย่ามันจะกระโดดใส่หมอนแม่อย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่าไอ้ยุ่งไอ้ยุ่ง <laughs> แม่นอนนอนนั่งกอดหมอนอยู่นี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 ่กอดหมอนอยู่จะกระโดดใส่ อย่า ไปเลยไปเลยลงลงลง ยังอีก อย่ามายุ่งกับผ้าเน่าแม่นะ <laughs> นี่นี่นี่ผ้าเน่าของแม่ แม่ต้องนอนก่อนอย่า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 มายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง หยุดเลยนะหยุดเลยนะนี่นี่ซอกคอฉันห้ามมายุ่งห้ามมายุ่งห้ามมายุ่ง มันจะกระโดดใส่ซอกคออย่านะอย่านะอย่านะ อืมอืม ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย ไหน แม่จะปัดแล้ว ไม่ต้องเลยไม่ต้องต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ไปก็ได้แม่มาให้นอนด้วย แม่ไม่ให้หมูนอนด้วย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ